เอาละนะครับ ตอนนี้เราได้ในส่วนของรายชื่อนะครับ เราก็เพิ่มได้แล้วเนาะลบได้ แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เราสามารถทำได้ทั้ง3อย่างได้ละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ใครก็เข้าสามารถที่จะเพิ่มได้ลบได้แก้ไขได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำระบบ login เข้ามานะครับทำระบบ Security เข้ามานิดนึงว่าเฮ้ยคุณ login เข้ามาเนี่ย ถ้าคุณใส่ username password ไม่ถูกนะ คุณจะไม่สามารถเข้าโปรแกรมได้นะ อะไรแบบนี้นะครับ แต่เราจะทำแบบง่ายๆนะครับ เราจะทำแบบง่ายๆ เราไม่ทำให้มันซับซ้อนมากนักนะครับ เพื่อเป็นการ guideline เนาะ เป็นการปูพื้นฐานให้กับนักศึกษานะครับ ในการเอานำไปต่อยอด แล้วก็จะได้นึกภาพออกนะครับ บางคนยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเราจะต้องทำอะไรนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องไปสร้างฐานข้อมูลก่อนครับ ฐานข้อมูลที่เราจะใช้ในการจัดเก็บ username password ของสมาชิกเรานะครับ ผมก็มาที่ db1 นะครับ อันเดิมของเราเนาะ ตอนนี้มี 2 อันละนะครับอ๋อไม่ต้องสร้างใหม่สิ เรามีอันนี้อยู่แล้วนี่ใช่ไหม ลืมเลยนะครับ เรามีอีเมลกับ password อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องสร้างใหม่ก็ได้ เอาอันนี้แหละนะครับ ไม่ต้องสร้างหรอกนะครับ เดี๋ยวผมขอ edit มานิดนึงแล้วกัน 111 เนี่ยนะครับ คืออันนี้นะครับ อ๋อ 222 คืออันนี้อ่ะสมมติว่าผม edit อันนี้นิดนึงนะครับ บอกว่าอ่ะ A คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เดี๋ยวผมจะจำไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกa mail.com รหัสผ่าน123นะครับ อันที่2นี่ก็คือเอาเป็น b@mail.com แล้วกันเนาะ เป็น username เขานะรหัสผ่านก็เอา456 แล้วกันนะครับอ่ะเรามี user ละนะครับ user เราจะใช้เป็นอีเมลนะ password เราคืออันนี้นะครับ โอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ใช้ของเดิมเลยทีนิยามคำว่าประหยัดเวลากับขี้เกียจมันก็เหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ ผมจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา1ไฟล์ครับ เป็นไฟล์ชื่อว่า index แล้วกันนะครับ เพราะว่าให้มันเป็นหน้าแรก index.html นะครับนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนี่เราสมมติว่าเราลบออกให้เหลือแค่โฟลเดอร์หลักของเรานะครับกดเข้ามาปุ๊บมันจะมาหน้านี้หน้า index เลยครับผมก็เริ่มสร้าง HTML เลยเริ่มสร้าง HTML นะครับ มาละอันนี้หน้าแรกนะครับ หน้าแรกตัวนี้เราจะเอาไว้สำหรับ login นะครับ login เข้ามา ดังนั้นเนี่ย login เนี่ยถ้าเราสังเกตดูมันคือฟอร์มประเภทหนึ่งนะครับ ฟอร์มที่ใช้ในการส่งข้อมูลจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งธรรมดานี่แหละนะครับผมก็บอกอ่ะสร้างฟอร์มขึ้นมา ฟอร์มผมสร้างขึ้นมาให้มันเป็นโค้ดนะครับ ฟอร์มประเภทโค้ดนะครับ ในฟอร์มประเภทโค้ดเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันมี อยู่ 2 ส่วนด้วยกันก็คือส่วนให้กรอก username กับส่วนที่ให้กรอก password นะครับผมใช้คำ label เข้ามา อันนี้เราบอกว่ากรอกอีเมล นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ input ผมขออนุญาตเร็วนิดนึงนะพอดีผมมีอีกแล้ว input text ก็ได้นะแล้วค่อยไปใส่เมลตอนหลัง นะครับ แล้วก็ จัดรูปแบบให้สวยงามนิดนึงนะ โอเค นะครับก๊อปเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลา กรอกรหัส ผ่านนะครับ type ของรหัสผ่านผมใช้เป็น password นะครับ type ของอีเมลผมก็ใช้คำว่าอีเมล นะครับ โอเค ชื่อก็อีเมลเหมือนกันดีกว่าเนาะขี้เกียจตั้งชื่อเยอะ ID ก็อีเมลเหมือนกัน นะครับใช้ password เหรอครับ ชื่อกับ password ID กับ password นี่แหละอ้าว นะครับเอาลอง refresh ดูดิ ปึ้งมาละมาละมาละนะครับ เราได้ช่องกรอก2ช่องละ นะครับทีนี้ยังขาดอะไร เรายังขาดในส่วนของปุ่มใช่ไหมครับ เวลาเรา login เข้าระบบปุ๊บเนี่ยนะครับ เรากรอก username password เราก็ต้องมีกดปุ่มหนึ่งปุ่ม ปุ่มเข้าระบบถูกป่ะเราก็ทำปุ่มเลย input submit นะครับ ข้อความในปุ่มใช้คำว่าเข้าสู่ ระบบ ลองดิ มาไหม นี่มาแล้วนะครับ งานหยาบนะครับช่วงนี้ อันนี้ผมเขียนสดๆเลยนะครับเนี่ยหยาบหยาบกันเลยทีเดียว เนื่องจากวิดีโอที่ทำไว้ก่อนหน้านี้มันเสียนะครับ ไฟล์มันเสียหายไป อันนี้อัดใหม่นะครับ อัดใหม่ อ่ะโอเค เราได้หน้าแบบฟอร์มละ มันยังไม่สวยอ่ะนี่เอาไงดี งั้นใส่ข้อความข้างบนสักนิดแล้วกันเนาะ ใส่เป็นสัก head อะไรดี head 3แล้วกัน นะครับ เข้าสู่ระบบ ลองดิลองดิ ปึ้งเข้ามา มันก็คงไม่สวยไปกว่านี้แล้วล่ะเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว part ถัดไปเราจะคุยกันเรื่อง CSS framework นะครับ เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันในนนก็ได้ ผมคงไม่hardcore มานั่งเขียน CSS เองนะครับโอเค มาละนะครับ เราอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว ผมจะเซฟหน้านี้นะครับพอถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะกรอก user email ลงไปตรงนี้นะ แล้วก็กรอกรหัสผ่านลงไปตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเข้าระบบนะ นะครับ ถ้าอีเมลกับ password เนี่ยถูกต้อง มันจะวิ่งไปที่หน้า list นะครับ หน้าแสดงรายชื่อทั้งหมด ถ้ามันไม่ถูกนะครับ มันจะแสดงข้อความว่าไม่ถูก แล้วก็ ให้กลับไปหน้า login ใหม่ ก็คือกลับมาหน้านี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โดยที่เวลาเช็คเราจะเช็คตรงนี้เห็นไหม อีเมลกับ password 2อันตรงนี้ อีเมลกับ password นะครับ ถ้าอีเมลกับ password ถูกจะเข้าระบบได้ ถ้าผิดเข้าระบบไม่ได้นะ เอาคอนเซปต์เราเอาแค่นี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ หน้าฟอร์มเสร็จแล้ว ทีนี้ก็หน้าโปรแกรมนะครับ หน้าโปรแกรมที่ใช้ในการเช็คว่า password มันผิดหรือถูกนะครับ เราก็ต้องไปสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งครับ ผมตั้งชื่อมันว่า login.php แล้วกัน php นะครับ ดังนั้นที่หน้า index ตัวนี้นะครับ form action ก็เลยต้องวิ่งไปที่ login.php นะครับ method เป็น post นะ ตามนี้นะครับ มันจะส่งข้อมูลมาอยู่ 2 ช่องนะครับ ที่ attribute ตัวนี้ก็คืออีเมลกับ password นะครับ เป็น post มา ดังนั้นที่ตรงนี้ก็ต้องมารับครับ มันส่งมาแล้วนี่ก็ส่งลูกมาเราก็ต้องรับนะครับ ผมก็สร้างตัวแปรเอาไว้รับ ตั้งตัวแปรว่า mail อีเมลแล้วกันนะเท่ากับ post นะครับ เพราะมันส่งมาเป็น post ใช่ไหม method เป็น post เมื่อกี้นะครับ เราก็ต้องรับเป็น post เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาส่งมาเป็น get เราให้รับ get นะครับผมใช้ pwd แล้วกันเหมือนตันจะงานหยาบนิดนึงนะครับช่วงนี้ ถ้าติดตรงไหนแจ้งมาได้นะครับไลน์ก็มีเนาะส่งมาทางไลน์ก็ได้ หรือใน Classroom ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ส่งมาได้เลยนะครับ ในส่วนของรายวิชานะครับ ห้ามยืมตังค์ include นะครับ include con db.php นะครับตัวเชื่อมต่อ database มาละเขียนถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกนะ ผมว่า <laughs> น่าจะถูกนะครับ โอเคนะครับ ฟอร์มตะกี้ไปไหนแล้วอ่ะ เออ นี่ ฟอร์มนี้นะครับ ส่งมา 2 ช่องนะครับ ช่องหนึ่งชื่ออีเมล ช่องหนึ่งคือ password อ่ะ ส่งมาละ ส่งมาเสร็จปุ๊บ ผมทำตัวต่อ database เรียบร้อยละ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือต้องทำการเช็คว่า ไอ้ข้อมูลที่เขาส่งเข้ามาเนี่ย มันมีไหมอย่าง divasoft@gmail.com กับรหัสผ่านอะไรไม่รู้เนี่ย มันมีอยู่ในฐานข้อมูลเราไหม ถ้ามีก็ให้บอกว่ามี ถ้าไม่มีก็ให้บอกว่าไม่มี อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่ง่ายๆอย่างนี้ก่อน ทีนี้คำสั่งมันจะเหมือนกับคำสั่งที่ตอนเราใช้ edit นะครับ ก็คือเราก็ใช้คำสั่ง select แล้วก็ where นะครับ เหมือนกัน ดังนั้นผมสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวครับ เพื่อใช้ในการเก็บชุดคำสั่งของผมนะ ผมก็บอกว่า select นะครับ star เอามาหมดเลย เอามาจากตัวไหนนะครับ from member where นะครับ email เท่ากับค่าที่ส่งเข้ามา และ password เท่ากับค่าที่ส่งเข้ามา เออ นะครับ ผมบอกเลยว่าให้มันโชว์เฉพาะค่าที่ส่งเข้ามา เดี๋ยวขึ้นบรรทัดใหม่กันด้วยความขี้เกียจก็ copy มาเลยครับ อันนี้คือเกียจจริงๆนะ ไม่ได้แกล้งขี้เกียจ เดี๋ยวอีก 20 นาทีอาจารย์มีอีกคลาสหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเร็วนิดนึงอันนี้ อ่ะ โอเคนะครับสัปดาห์นี้ก็หมายความว่า ให้ไปค้นหาในตารางที่ชื่อว่า member นะครับโดยที่อีเมลเนี่ยต้องเท่ากับที่ส่งมา แล้วก็ password เนี่ยก็ต้องเท่ากับที่ส่งมาอะไรที่ส่งมาคือไอ้สองช่องนี้ครับที่เขาส่งมานะครับต้องเท่ากัน นะครับจากนั้นผมก็เอามาใส่ rd ทำตัว reader นะครับผมบอกว่า mysqli query นะครับผม query ออกมาโดย connect database นะครับแล้วก็ใช้ตัว SQL ตัวนี้ query ออกมานะครับทีนี้นะครับ เวลาที่เราทำตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับ edit ตัวนี้เห็นไหม เหมือนกันเลยใช่ไหมครับนี่ เรา select แล้วมี where เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้คือเราจะ where กัน สองอย่างนะครับโดยใช้คำสั่ง and มาช่วยก็คือเช็คว่าใน database มีอีเมลที่เขากรอกเข้ามาไหมนะครับแล้วมี password ที่เขากรอกเข้ามาไหมนะครับ มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งครับที่เอาไว้ใช้นับว่ามันมีหรือไม่มี นะครับมีจำนวนเท่าไหร่ นะครับผมจะตั้งชื่อมันว่า num row แล้วกันนะครับถ้ากลับ mysqli num row นะครับ ข้างในใส่ rd เข้าไป นะครับ เดี๋ยวเรามา test แค่ตรงนี้ก่อนเราจะมา test คำสั่ง num row นะครับ MySQL num row ตัวนี้ก็คือว่าให้ไปนับว่าข้อมูลที่มัน return กลับมาจากการค้นหาเนี่ยมีเท่าไหร่ นะครับผมจะสั่ง echo มันออกมาดู num row นะครับ refresh หนึ่งทีนะครับสมมุติว่าผมใส่ a and mail com นะครับรหัสผ่าน123ซึ่งมันต้องมี นี่เห็นไหม a mail com นะครับรหัสผ่าน123มันต้องมีนะ พอมันมีปุ๊บเนี่ยผมกดเข้าสู่ระบบปึ้ง เห็นไหมมันโชว์เลขหนึ่งออกมาแสดงว่ามี นะครับสมมุติว่าผมใส่อันที่มันจะไม่มีบ้าง xyz@mail.com กดเข้าไปปึ้งเห็นไหมมันโชว์เป็นศูนย์แสดงว่าไม่มี นะครับอ่ะจินตนาการออกหรือยัง พอจะไกด์ต่อได้ไหมครับว่ามันจะทำยังไงต่อ ตัว num row เนี่ยมันใช้ในการนับข้อมูลว่าไอ้ที่เราไปค้นหานะมันเจอข้อมูลกี่แถว นะครับมันเจอข้อมูลกี่แถวเมื่อกี้เราใส่ A B C เราใส่ A อย่างเดียวใช่ไหมครับกดเข้าไปปุ๊บมันบอกว่าเลขหนึ่งส่งเลขหนึ่งกลับมาแสดงว่ามันมีหนึ่งแถวแสดงว่ามันมีข้อมูลเนี่ยครับ แสดงว่ามันมีข้อมูลมันมีอยู่หนึ่งแถวละ แต่ถ้าพอผมใส่เป็นอย่างอื่นนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมัน return มาเป็นศูนย์แสดงว่ามันไม่มี ดังนั้นเราก็จะสามารถจะมากำหนดต่อได้ครับว่า ถ้า มันมากกว่า0ถ้า num row มากกว่า0แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูล แต่ถ้าหากว่า num row มันเท่ากับ0แสดงว่าคนนั้นอะไม่ใช่สมาชิกของฐานข้อมูลเรา นะครับเราก็เอา if มาช่วย ถ้านะครับผมก็ใส่วงเล็บ num row นะครับเท่ากับใช้เท่ากับ2อันนะครับ เท่ากับ0นะครับ ผมก็บอกว่า ไม่พบข้อมูล สมาชิกท่านนี้ นะครับ ไม่พบข้อมูลในสมาชิกท่านนี้แล้วก็ผมก็ else เลย else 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 นะครับ แล้วก็บอกอันนี้ก็บอกว่าสวัสดีครับ สมมุติเอาแบบนี้นะ ถ้าเป็นสมาชิกของเรานะครับมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลก้อนนี้ มีสมาชิกอยู่ในข้อมูลนี้นะครับถ้า login เข้ามาให้สวัสดีครับ นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีนะครับก็บอกว่าไม่พบ นะครับอ่ะลองนะครับใส่ a@mail.com นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีแหละรหัสผ่าน1 2 3กดเข้าไปปุ๊บมันต้องสวัสดีผมนี่ไงสวัสดีผมแล้ว นะครับแต่ถ้าหากว่าผมใส่ตัวอื่นนะครับ ใส่เป็น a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  อย่างเงี้ยใส่เข้าไป มันก็จะบอกว่าไม่พบข้อมูล สมาชิกท่านนี้เอาพิมพ์ผิดอีกท่านี้อีกแหละ ท่านนี้ไม่ใช่ท่านี้ นะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้เรามาทำต่อนะครับ จริงๆแล้วการทำไอ้พวกนี้เราสามารถจะทำพวก set เป็น section ได้ทำนู่นทำนี่อะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เราเอาแค่พื้นๆก่อนเนาะ ถ้านักศึกษาสนใจที่จะทำแบบมีการทำใส่รหัสเป็น hashing นะครับมีทำsection ทำอะไรต่างๆก็ไปทำต่อได้นะแต่อันนี้อาจารย์จะไกด์แค่พื้นฐานให้นะครับ ในกรณีที่ไม่พบเนี่ยเราจะทำลิงก์ให้กลับไปหน้า login แต่ถ้าในกรณีที่พบกับคำสวัสดีแล้วเราจะให้เขาทำลิงก์ไปที่ หน้า member list นะครับ โอเคผมก็ ทำลิงก์เลย a href เท่ากับนะครับ แล้วก็ว่ากลับหน้า login นะครับแต่ถ้าหากว่า อะไรเนี่ย แต่ถ้าหากว่า มีข้อมูลนะครับเดี๋ยวบอกดำเนินการต่อแล้วกันเนาะ นะครับถ้าหากว่าในกรณีที่ไม่พบสมาชิกท่านนี้นะครับให้วิ่งไปที่ login.php ไม่ใช่สิ index นี่เนาะ index จำผิด นะครับไปที่ index.html นะครับ แต่ถ้าหากว่าพบข้อมูลนะครับแสดงว่าเป็นสมาชิกให้ไปที่ member list.php นะครับมาลองกัน นะครับสมมติว่าผมใส่เป็น AA อันเนี้ยจะต้องไม่มีข้อมูลนะครับเพราะว่า database เราไม่มีนะ กดเข้าสู่ระบบปึ้งเห็นไหมไม่พบสมาชิกท่านนี้กด กลับไปหน้า login กลับมาหน้าเดิมละ สมมติว่าผมใส่อันนี้บ้างใส่อันนี้ กดปึ้ง ไม่พบนะครับ โอเคถ้าผมใส่ให้ถูกนะครับ นี่ไงครับ เห็นไหมสวัสดีครับละนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อละนี่เห็นไหมมันก็จะมาหน้านี้ได้ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคร่าวๆนะครับให้นักศึกษาได้ลองดูกันนะครับว่าเวลามันเขียนมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรอกครับส่วนทีนี้เทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะบอกว่าถ้าไม่พบเนี่ยไม่ต้องกดปุ่มก็ได้ให้มันเด้งไปหน้านู่นเลยอัตโนมัติ ก็ได้นะมันก็มีคำสั่งของมันอยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่แบบพบแล้วไม่ต้องสวัสดีหรอกโดดมาหน้านี้เลยได้ไหม ก็ได้นะมันก็ มีอยู่เหมือนกันนะครับมีอยู่เยอะเลยนะครับพวกชุดคำสั่งอะไรต่างๆแต่ทีนี้เราเอาประมาณนี้ก่อน เราเอาแค่แบบเช็คเงื่อนไขได้นะครับว่ามีกับไม่มีใช่หรือไม่ใช่ก็พอนะครับซึ่งอันนี้นะครับเรามาไล่ดูกันอีกนิดนึงนะครับอันดับแรกรับข้อมูลจากแบบฟอร์มเข้ามานะครับซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยมันก็จะมี อยู่2ช่องนะครับเราก็รับข้อมูลจากแบบฟอร์มเข้ามานะครับเสร็จแล้วเราก็ต่อ Database นะครับซึ่งเราใช้ตัว Database ตัวนี้อยู่นะครับ condb.php นะครับเสร็จแล้วเราก็เขียนคำสั่ง SQL เข้าไปนะครับโดยการเขียนว่า select star from member นะครับคือไปค้นหาข้อมูลจากในส่วนของ member นะฮะโดยที่อีเมลเนี่ยเท่ากับอีเมลที่ส่งมานะครับเท่ากับตัวแปรอีเมลตัวนี้ซึ่งก็คือตัวที่เขาส่งมานั่นเองนะครับโดย method post นะครับแล้วก็ password เท่ากับ pwd ก็คือตัวที่ element ตัวเนี้ยนะครับที่ตรง attribute ชื่อว่า password เข้ามานะครับเสร็จแล้วผมก็เอามา query ข้อมูลนะครับประมวลผล พอประมวลผลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เอามานับนะครับโดยใช้คำสั่ง mysql num row นะครับตามด้วย data ที่ผมเก็บเอาไว้นะครับข้อมูลมันจะอยู่ใน rd นะครับตอนนี้เราก็เอา rd ทั้งหมดไปนับนะฮะ num นะครับ number row แถวนะครับก็คือให้ไปนับแถวมาได้กี่แถวนะฮะ ทีนี้พอเรานับแถวแล้วเนี่ยเราได้ทั้งหมด กี่แถวแล้วเนี่ย1แถว2แถว3แถวก็ว่าไป ถ้าจำนวนที่นับ นะครับมันเป็นศูนย์ก็คือไม่พบข้อมูลเลยเนี่ย นะครับก็ให้มัน วิ่งไปหน้านี้ นะครับไอ้วิ่งไปที่หน้า login เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าในกรณีที่พบข้อมูลนะครับก็ให้ไปที่หน้าต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การทำ login ง่ายๆนะครับทำ login แบบง่ายๆอันนี้ไม่ได้ใส่ซีคงสีเขียว ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ซึ่งสมมุติสวัสดีครับเนี่ยอยากให้มันมีชื่อด้วยดีกว่า ไหนๆก็ยังพอมีเวลาอยู่ 2-3 นาทีนะครับผมก็ใส่ y นะครับ row เหมือนเดิมครับ mysqli นะครับผมพิมพ์ผิด flag array นะครับคือเอาข้อมูลมายัดกันเข้าไปนะครับ จากนั้นผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมา1ตัวนะครับเอา f name ก็ได้นะครับเท่ากับ pro first name นะครับ ปึ๊บเราไปดูที่ เอาจริงผมก็เริ่มทำไม่ได้แล้วฮะอ๋อ first name ถูกต้อง นะครับ เอาละปึ๊บ copy ตัวนี้ไว้นะครับทีนี้เราบอกว่าสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีเฉยๆไม่ได้มันต้องมีชื่อด้วยนะครับสวัสดีคุณอะไรเอาทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยเอา last name ครับ เราจะสวัสดีทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลย ถ้าสมมติว่า login ถูกต้องนะครับให้โชว์ทั้งชื่อทั้งนามสกุลด้วยนะครับ อ่ะ run A นะครับรหัสผ่าน123นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมีสวัสดีครับคุณนะครับสวัสดีครับมีคุณด้วยให้เกียรติเขานิดนึง นะครับให้เกียรติเขานิดนึง สวัสดีครับคุณ กดปึ้งเข้าไป เอ้าแย่แล้วเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่า first name เนี่ย undefined key นี่ครับ ชึบเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ทำไม undefined ล่ะ อ๋อ ผมเขียนคำว่า name ผิดอีกแล้ว อะไรเนี่ย ต้องกลับไปเรียนใหม่ไหมเนี่ยเขียน name ผิดนะครับ name อ่านว่า name นะครับ เอ้า run แหมไหมครับสวัสดีครับคุณ111นะครับ สมมุติว่าอีกคนนึงก็ได้เป็น B นะครับเป็น B รหัสผ่าน456นะครับ login ปึ้งสวัสดีครับคุณทดสอบนามสกุล ข้อมูลใช่ไหมครับนี่ตรงนี้ คุณทดสอบนามสกุลข้อมูลนะครับ โอเคนะครับซึ่งนอกเหนือจากนี้เราอาจจะไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับอาจจะเอาไปทำ session นะครับ เอาไปทำ session นะครับไปเอาไว้คือ session เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเอาไปใช้หลายๆที่ได้นะครับโดยไม่จำกัดว่าต้องอยู่ที่หน้านี้นะครับเราอาจจะบอกว่า session f name เนี่ย ครับเอาไปใส่ session แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะกำหนดค่า constant ขึ้นมาแบบไหนก็ได้นะครับแค่นี้เราก็สามารถที่จะทำตัวระบบ login แบบง่ายๆนะครับได้ละเราเพื่อให้เราสามารถเข้าสู่หน้าต่างๆได้นะครับส่วนใน Advanced ลึกๆลงไปเราอาจจะทำ session ตรวจสอบว่ามันมีการ login หรือยังนะครับถ้ายังไม่ login ก็ให้เด้งกลับไปที่หน้า login เสมอนะครับสมมติว่าเรากดแก้ไขเนี่ยมีบางคนอาจจะลักไก่โดยพิมพ์ข้างบนเข้ามาเลย นะครับไม่ผ่านในตัว login เข้ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะมีตัวเช็คก็ตรงนี้ว่าเขา login หรือยังนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งอันนั้นก็มันจะเป็น advanced ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับซึ่งอันเนี้ยเรา เวลาเราค่อนข้างน้อยเนาะแล้วก็เราเอาแค่พื้นฐานไปก่อนนะครับเดี๋ยวในคลาสถัดไปนะครับ เราก็จะค่อยเจาะลึกลงรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับคือตอนนี้อยากให้เห็นภาพกว้างๆก่อนนะครับ detail เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็คงประมาณนี้ตามคอนเซปต์1คลิป 20 นาทีไม่เกินนั้นนะครับ เกินแล้วเกินนิดนึงช่างมันเถอะเนาะ โอเคครับผม